สวัสดีครับ วันนี้ผมจะมารีวิวเจ้า CBR หกห้าศูนย์ อาร์ นะครับผม ว่าแต่งไปถึงไหนแล้วนะครับผม เรามาดูข้างบนก่อนนะครับผม ข้างบนยังเป็นชิลเดิมนะครับผม เอ่อ ทำ ได้ทำการเปลี่ยนน็อต เป็นน็อตอลูมิเนียมนะครับผม ถัดมาก็เป็นไฟเลี้ยวนะครับผม ไฟเลี้ยวแปะแบบหยดน้ำนะครับผม ของเดิมมันจะยื่นๆออกมา ผมก็ทำการเปลี่ยนเรียบร้อยแล้ว ถัดมาเป็นกาดหม้อน้ำนะครับผม ซึ่งเป็นของตัว S นะครับผม ก็ใส่กับตัว R ได้นะครับผม
ว้าว
ก็ปั๊มยังเป็นปั๊มเดิม ถัดมาด้านข้าง ด้านข้างผมได้ทำการใส่ครอบเครื่องและก็กันล้มนะครับผม เหตุผลที่ใส่ครอบเครื่องไว้นะครับผม เพราะว่าผมไปล้มแปะมานะครับผม และไอ้จุดเนี้ยมันเป็นรอยครับผม ผมก็เลยซื้อครอบเครื่องมาครอบไว้ ตอนนี้ส่วนก็ยังมีทิ้งรอยนิดๆหน่อยๆที่ที่งานสีครับผม ก็ไม่เป็นไร ถัดมาด้านหลังครับผมก็เป็นท่อสลิปออนสองนิ้วนะครับผม ตัดหม้อพักออกแล้วทำทำการใส่สลิปออนสองนิ้ว ปลายลุ้ง ถัดมาก็เป็นงานครอบสวิงอาร์มนะครับผม อันนี้เป็นงานเพียวคาร์บอน การใส่สปูลหลัง ถัดมาก็เป็นงานเพียวคาร์บอนเหมือนกันนะครับผม เป็นบังโคลนพร้อมบังโซ่นะครับผม เป็นงานชิ้นเดียว ซึ่งของเดิมจะเป็นสองชิ้นนะครับผม ยึดน็อตสองชิ้น อันนี้เป็นงานชิ้นเดียว ก็จะประมาณนี้นะครับผม ถัดมาเรามาดูท้ายสั้นนะครับผม ท้ายสั้นเป็นท้ายแม่เหล็ก พร้อมไฟเลี้ยวนะครับผม เวลากางออก ก็จะประมาณนี้ ถัดมาก็เหมือนเดิมครับผม ครอบเครื่องฝั่งซ้ายก็มีครอบเครื่องแล้วก็กันล้ม ไฟเลี้ยว คลัตช์ยังคลัตช์เดิม ปั๊มยังปั๊มเดิม แล้วก็ทำการเปลี่ยน ตอนนี้ไม่ได้เปลี่ยนเบรก เพราะว่า กันรอย กันรอยฝาถังนะครับผม อันนี้เป็นงานคาร์บอนเหมือนกันครับผม ทำการเปลี่ยนน็อตสีอลูมิเนียมนะครับผม แล้วก็กันรอย ถัง ก็รวมๆก็ประมาณนี้ครับผม สภาพรวมๆก็ไม่ได้แต่งอะไรเยอะเท่าไหร่ สเต็ปต่อไปก็คาดว่าจะใส่ จะใส่ครอบ ถังนะครับผม กันรอยถัง ตอนนี้ก็เล็งๆไว้อยู่นะครับผม เห็นออกมาสองเจ้าละ มีทั้งแบบครอบเฉพาะส่วนนี้กับครอบ เกือบทั้งหมดถัง ไม่รู้จะโดนตัวไหน ก็จบรีวิวเพียงเท่านี้ครับผม ถ้ามีอะไรคืบหน้าเดี๋ยวทำคลิปใหม่ให้ดูครับผม ขอบคุณครับ